ไอการรักษาซึมเศร้าอ่ะคือซึมเศร้ามันไม่ได้เป็นโรคอย่าไปจัดมันว่ามันเป็นโรคได้ไหมคือด้วยการแพทย์ไปตัดสินว่ามันเป็นโรคอ่ะคนก็ยิ่งกลัวหนักเข้าไปอีกคนก็ยิ่งรู้สึกกูเป็นหรือยังวะกูเครียดอยู่ของเดิมอยู่แล้วด้วยอีกกูซึมเศร้ากูดิ่งอยู่แล้วด้วยอีกกูต้องมานั่งเครียดว่ากูเป็นหรือเปล่าวะคล้ายๆว่ามันเป็นโรคอันตรายอ่ะแต่คุณเป็นอยู่แล้วแล้วเราทุกคนเป็นกันทุกคนเป็นสภาวะซึมเศร้าเข้าใจปะมันเป็นภาวะหนึ่งที่เฮ้ยมันเกิดขึ้นเว้ยแต่ว่ามันไม่ได้แบบยั่งยืนหรือตลอดชีพกาลนานเธอการที่คุณเป็นเบาหวานตับอ่อนคุณทำงานมีปัญหาแล้วเพราะว่าคุณไม่สามารถจะรื้อฟื้นมันขึ้นมาได้แล้วสมมุตินะคุณก็ต้องฉีดอินซูลินอย่างเงี้ยมันเป็นไปตลอดแล้วหมายถึงว่าแบบมันไม่ได้สามารถที่จะแบบหายได้ง่ายๆขนาดนั้นแต่สภาวะซึมเศร้ามันไม่ใช่แบบนั้นนะสภาวะซึมเศร้ามันเป็นเพียงว่าคุณหาเหตุให้เจอว่าเหตุอยู่ตรงไหนอะ มันจัดการได้เว้ยมันจัดการได้